ครับ สวัสดีครับผมอ่าวันนี้พบกับร้าน KLZ Custom and Design นะครับผม วันนี้มาดูไฟหน้า Big M นะครับผม ไฟหน้า Big M ตัวนี้เป็นไฟหน้า Big M Cap นะครับผม เป็นตัว อ่า เป็นตัว Cap นะครับผม โอเค ไฟหน้า Big M ห้าเหลี่ยมนะครับ อ่า Custom เป็น Daylight แบบนี้เลยนะครับผม อ่า ดีไซน์ อ่า คล้ายนาวาร่าตัวใหม่นะครับผม โอเค ใส่หลอด mini LED projector นะครับผมตัวนี้ ใส่หลอด mini LED projector นะครับ ให้ความสว่าง มากกว่าไฟเดิมมากครับ แล้วก็เปลี่ยนจากเลนส์เดิมครับผมเป็นเลนส์ใสเรียบร้อยนะครับผม โอเค อ่า เอาครับผมมาดูไฟกันนะผม โอเค ไฟหรี่นะครับ เป็นไฟ daylight นั่นแหละ อ่ะ โอเคนี่ครับผม โห สุดแจ่มครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม อืม โอเคครับผม นี่ โอเคครับ สวยมากครับผม ครับผม อ่า โอเค อ่า daylight นะครับผม โอเค เรามาดูไฟเลี้ยวกันบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวให้ดู นี่ครับผม นี่ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับผม อืม โอเคครับ อ่า นี่ครับ โอเค สวยๆประมาณนี้เลยนะครับผม